คลิปนี้เราจะมาพ่นทรายลอกสีถังลมเก่าเพื่อนำไปพ่นสีใหม่กันครับ สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาพ่นทรายลอกสีถังลมเก่าเพื่อนำไปพ่นสีใหม่กันครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับงานพ่นทรายแห้งเพื่อมาเปรียบเทียบครับแถบนี้จะเป็นส่วนที่เราพ่นทรายแห้งแล้วนะครับส่วนแถบนี้เราไม่ได้พ่นนะครับสังเกตได้ว่างานที่เราพ่นทรายแห้งแล้วจะเป็นสีเทาด้านนะครับตัวนี้เราไม่ต้องใช้กระดาษทรายขัดนะครับเราสามารถนำไปพ่นสีได้เลยครับและหากเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจตู้พ่นทรายระบบแห้งเพื่อนำไปสร้างรายได้นะครับก็สามารถทักมาสอบถามทางข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมช่างณัฐพลขอลาไปก่อนสวัสดีครับ